ร่วมส่งความสุขโดยกระทรวงวัฒนธรรม น้ำดื่มตราช้าง
สวัสดีครับพี่น้องชาวชลบุรีและทุกๆท่านที่มาอยู่ณที่นี้นะครับ วันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เมือง Pattaya และก็กระทรวงวัฒนธรรมนะครับเราพร้อมใจกัน จัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพื่อมอบความสุขให้กับพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศนะครับก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านนะครับมีแต่สิ่งที่ดีๆนะครับก็คือสุขภาพดี หน้าที่การงานดีนะครับคิดดีทำดีนะครับแล้วก็มีความสุขตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และตลอดไปด้วยครับสวัสดีครับ
เอาละครับขอบพระคุณคุณวิทยาคุณปลื้มนะครับ
เอาละ ครับ
และในโอกาสต่อมานะครับอีกท่านหนึ่งนะครับที่เรียกว่าดูแลพ่อแม่พี่น้องชาว
ครับ
Pattaya แล้วก็จัดงานดีๆนะครับเป็นการส่งเสริมนะครับเอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสนุกสนานนะฮะแล้วก็ธุรกิจนะครับโดยรวมของ
ครับ
Pattaya ด้วยนะครับกราบเรียนเชิญนายกเมือง
ครับ
Pattaya นายกติ๊กหรือว่าคุณอิทธิพลคุณปลื้มครับ
ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับทุกคนในที่นี้เจอกันทุกปีอีกแล้วนะครับขอเสียงพวกเราหน่อยว่าเราจะมาทุกปีได้ไหมครับ มันเป็นบรรยากาศของความสุขสุดยอดฮะผมต้องเรียนว่า Pattaya แห่งนี้นะครับเป็นเมืองที่ทุกคนรู้จักแล้ว การเฉลิมฉลองปีใหม่ก็อยากให้ทุกคนนั้นเป็นสักขีพยานแล้วก็ส่งความสุขภาพนี้นะครับถ่ายทอดไปยังหลายประเทศทั่วโลกอยากให้พวกเราทุกคนนะครับส่งความสุขให้แก่กันแล้วก็ที่ผ่านมา Pattaya ภูมิใจนะครับที่มีทุกคนคอยสนับสนุนแล้วก็ทำให้เมืองของเรานั้นเติบโตนะครับเป็นเมืองท่องเที่ยวหลักของโลกในที่สุดต่อไปนะครับฉะนั้นปีหน้า อีกไม่กี่วินาทีนะครับตอนนี้เหลืออีกนาทีครึ่งก็ขอให้ทุกคนนะครับได้ส่งความสุขให้แก่กันยิ้มแย้มให้แก่กันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าพรุ่งนี้ศักราชใหม่ขอให้ทุกคนนะครับร่วมกันทำดีทำบุญตักบาตรแล้วก็ส่งจิตใจดีๆไปกับพี่น้องชาวไทยทุกคนสร้างสังคมโลกให้เราดีขึ้นด้วยขอบคุณครับ
เอาแล้วนะฮะ
เอาละครับผมต้องขอบคุณด้วยนะฮะพ่อเมืองของ
ครับ
Pattaya นั่นเอง
ใช่แล้วนะครับและตอนนี้นะครับที่เราเห็นบรรยากาศนะครับพลุสว่างไส
ครับ
โอ้โห
วนี่ยังไม่ใช่ชุดใหญ่นะเดี๋ยวมีชุดใหญ่กว่านี้อีกนะ
ใช่แล้วครับพี่ป้องฮะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูครับพี่
ตอนนี้เวลานี้เหลือประมาณอีกประมาณสี่สิบวินาทีเท่านั้นนะฮะ
ไป เดี๋ยวเราจะนับกันต่อครับพี่
เรา ใช่แล้วนะครับเราจะก้าวเข้าสู่ปี สองพันสิบสามอย่างสุขนะมีความสุขแล้วก็ก้าวไปพร้อมๆกันนะฮะ
นะครับ
ครับ
ขอให้ชีวิตนะครับสว่างไสวนะครับเหมือนพลุไฟนะครับ
ใช่
แน่นอน
และในตอนนี้นะครับเวลาของเรานะฮะใกล้แล้วนะครับ
แล้ว
ครับผม เอาละ เตรียมตัวกันให้ดีนะครับเราจะข้ามผ่านปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ไปพร้อมๆกันนะครับ Pattaya
Pattaya Pattaya
นับเลยอ้าวเอาแล้ว
เดี๋ยวช่วยกันนับพร้อมกันนะครับ
แล้ว สิบ เก้า
แปด เจ็ด หก ห้า สี่
สาม สอง หนึ่ง
Happy New Year
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคน
สวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะฮะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
และนี่คือ
ร่างกายแข็งแรง
ความยิ่งใหญ่นะที่ Pattaya จัดให้ทุกๆปีครับในการก้าวเข้าสู่ปีใหม่ของเมืองไทยนั่นเอง
แน่นอนเลยนะมีความสุขกันทุกคนนะครับวันนี้เป็นการเริ่มต้นที่ดี วันนี้ใครมาเดี่ยวขอให้ได้คู่กลับบ้านไปด้วยเลย
ส่วนใครที่มากับแฟน
เมือง Pattaya นะครับ
ใช่
อยากให้จะเก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในความทรงจำแบบนี้นะ แล้วปีหน้าขอให้มากันอีก Pattaya
ว้าว
เอาละฮะตอนนี้ก็เรียกได้ว่าผ่านเข้าสู่ปีใหม่นะครับดูบรรยากาศทางด้านหลังของเรา ยิ่งใหญ่อลังการ และนี่คือความสุขที่ Pattaya อยากจะฝากให้ทุกคนชาวไทยมีความสุขกันในวันปีใหม่ปีนี้ครับ
ผมอยากให้ทุกคนนะครับมองไปรอบๆนะครับบรรยากาศของความสุขสนุกสนานนะครับ
สวยงามมากๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านเวทีทางด้านข้างของผมนะฮะตอนนี้บรรยากาศเต็มไปด้วยพลุตะการตาสวยสุดๆครับ
เอาละขอมาร่วมขอมาร่วม enjoy ด้วยมาร่วม enjoy ด้วย
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ครับพี่ชาวพี่โป้งครับ
ด้วยนะฮะเอาล่ะ
ผมอยากให้ทุกคนพร้อมกันพูดคำว่า Happy New Year ได้ไหมครับ
พร้อมๆกัน
หนึ่ง สอง สาม
Happy New Year
โอ้โห ชุดใหญ่ชุดใหญ่
ชุดใหญ่มาก
เยี่ยมยอดมากโอ้โห และนายกติ๊กบอกนะครับว่าลูกกวาดหนึ่งล้านนัดเลยทีเดียวนะครับ
ใช่แล้วครับ
ที่จริงขึ้นมาสว่างสวยสวยงามแบบนี้
ถูกต้องแล้วนะฮะ
นี่ฮะ
อยากให้ Pattaya เป็นเมืองที่ทรงจำนะครับของคนทั้งโลกเลยนะครับ
ถูกต้องครับพี่โมครับก็ขอให้ชาว Pattaya รวมถึงคุณผู้ชมที่ชมอยู่มีความสุขมากๆในปี สองพันสิบสาม นะครับคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาและก็ขอให้ร่ำรวยกันทุกคนเลยทีเดียว
นอกจากร่ำรวยเงินทองแล้วนะครับคนข้างเคียงนะครับขอให้อยู่เป็นคู่ตลอดไป
ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขมากๆไม่แก่ไม่เก่าใหม่สดตลอดเวลา
สวยงามมากครับเอาเร็วถ่ายรูปแล้วถ่ายรู
แชร์ด้วยแชร์ด้วย
อย่าลืมแชร์ความสุขนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ
ใช่ครับ
Instagram นะครับ
ใช่ครับ
เอาไปลง YouTube ด้วยก็ได้นะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ
และสำหรับใครที่อยากจะติดตามภาพความสวยงาม พรุ่งนี้สี่ทุ่มครึ่ง
ครับ
ทางช่องเจ็ดสีครับ เราจะมีการถ่ายทอดสัญญาณนะที่เราได้เก็บภาพไว้
ครับ
นะฮะได้ชมกันทุกคนเลยทีเดียว
กลับไปดูภาพนะครับที่เราได้มาอยู่ร่วมกันในวันนี้
ครับผม
นะครับให้ได้ทรงอยู่ในความทรงจำของเราอีกครั้งหนึ่งพรุ่งนี้อย่างที่พี่ชาวบอกเอาไว้
โอ้โห
โอ้โหชุดใหญ่ชุดใหญ่
เอา Pattaya เดี๋ยวผู้แตกเฮกันหน่อย
เอ้า
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
ไม่หยุด
สวยงาม
ง่ายๆไม่หยุดง่าย
ขอให้สว่างไสวัยเหมือนกับพลุนะฮะ
ใช่ครับ เอาขอเสียงคนมีแฟนพาแฟนมาเที่ยวหน่อยเร็ว
ๆเอ้า
โอ้โห
คนที่นี่ไม่ค่อยมี
แน่นอนครับสำหรับบรรยากาศที่ Pattaya สนุกสนานกันทุกปีแบบนี้
ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ผู้สนับสนุนใจดีของเรากระทรวงวัฒนธรรมครับ
ขอบคุณนะคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีค่ะ
ขอบคุณเมือง Pattaya ครับโดย นายกตีของเราครับคุณอิทธิพลคุณเปิ้มนายกเมือง Pattaya
เอาละครับ
โอ้โห สุดยอดมากๆครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งการเฉลิมฉลองนะ
โอ้โห
อีกหนึ่งปีกับการเข้าสู่ปี สองพันสิบสาม
สุดยอด
อย่างสุดยอดเลยทีเดียวกับ
และต้องบอกว่าเรามีนัดกันต่อที่นี่ที่เดิมปีหน้าครับ
ใช่แล้วเอาล่ะแน่นอนครับวันนี้เราเข้าสู่ปีใหม่แล้ว
ครับ
แต่ความสนุกสนานของเรายังคงต่อเนื่อง
แน่นอนครับยังมีอีกสามหนุ่มสามสีที่เขามารอมาระเบิดขาแดนครับ
ใช่เราได้สนุกกันยาวๆเลยนะคะ เราอยากให้ทุกคนนะคะเตรียมพลังความคึกความมันแดนกันให้ยับทะลุคืนนี้ไปเลย
โอ้โห
ถูกต้องแล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เก็บภาพความประทับใจ แล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆนะฮะว่าบรรยากาศที่ Pattaya ของเรามีความสนุกสนานขนาดไหนนะฮะ
โอ้โห มันจริงๆโอ้โห และเนี่ยครับ
แม่ผู้สวยงามมากครับ โอ้โห ชุดนี้
และตอนนี้เราก้าวเข้าสู่ปี สองพันสิบสาม Pattaya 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 ขอให้มีความสุขกันมากๆแล้วกันนะฮะ
ครับ
สำหรับปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับฉลองกันแต่พองามนะครับช่วงปีใหม่เนี่ยอุบัติเหตุมักจะเริ่มหนาตานะครับอย่าให้เป็นเราที่ต้องประสบอุบัติเหตุนะครับระมัดระวังนะครับขับรถกันด้วยความใจเย็นๆนะครับสำหรับปีหน้าเนี่ยขอให้ คุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองทุกท่านนะครับโชคดีปีใหม่ทุกคนนะครับ
สวัสดีครับพวกเรา Instinct นะครับปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับแล้วก็อยากได้อะไรก็พยายาม เอาให้ได้เก็บตังค์ซื้อเอานะครับสุขสันต์วันปีใหม่ครับเย้
ร่วมส่งความสุขโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี น้ำดื่มตราช้าง